สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นแมปที่ผมสร้างครับ
ใช่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือแบบอะไรครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือ เรามาเล่นครับแมนอัปเดตใหม่ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคุณป้า
ใช่ครับเอาคุณแสงเป็นอะไรเนี่ย ผมเป็น
มีของใหม่อะไรบ้างเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวงั้นเราจะไป
แต่งตัวเป็นไรอะครับวู้
Dream
วู้ เท่จัง
โอเค ไหน
ขออันนี้ก่อน เสกวัวมาผมจะฆ่ามัน
เดี๋ยวผมขอข้าไปทำมื้ออาหารก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ อัปเดตครั้งใหญ่ครับ รวมมันวันนี้วันนี้เราจะมารีวิวอัพ
creeper creeper ก็เปลี่ยนใหม่ครับ
ใช่ครับ ฝากถึงช่องมิสเตอร์ดีเคด้วยครับว่ามันอัปเดตใหม่ครับ แสงมา โอเค เข้าไปเลยใช่ไหม
เข้าเลยเหรอ เข้าอะไรเนี่ย
โอ้ยก็คุณแสงข้างล่างเองเนี่ย
ผม ทำ
แล้วไงต่อคุณแสง
โอ้ยเดี๋ยวปิดเข้าก่อน ก็กล่องสมบัติเอาเลย
จะดาบครับ
โอเคไปเลยคุณก๊อตนำทางเลยอันนี้เขาวงกต
เดี๋ยวมันยากนะทางนี้หรอ อันนี้คุณแสงสร้างนะครับผมไม่รู้
ใช่ครับ
ทางตันทางตัน ก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ยผมสับสนทางเฮ้ยทางเดิมทางเดิมไม่ใช่มั้ง เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ ทางไหนวะอู้ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ ผมขอนี่ออก
เราจะสร้างมา นานอยู่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
นะ
แล้วก็ไงต่อไม่มีอะไรหรอ
ไหนอันนั้นมันทางเดิม
นี่ไงประตูอะไรครับ
ถ้าอยากไปก็เข้าไปเลย
ไม่มีอ่ะ
นี่มันทางตันนะ
สร้างมาเพื่อ
เอ้าผมสร้างผมเสกซอมบี้ไว้ไม่ใช่เหรอ อยู่ตรงนี้นี่หว่า
มันมันถูกเผาแล้ว แต่เจอ
แต่มีสองมา
ทางเดิมแล้วเดี๋ยวทางนี้มันมี
คุณว่าไม่สนใจจะไปทางนี้บ้างเหรอเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคก็ตรงเลย ผมไปด้วย
เป็นดรี ทำอะไรแถวนี้ ขึ้นบันไดไปแล้วไงอ่ะ เฮ้ยบันไดหายครับ อ๋อ
นำทางไปก่อนเลย เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อวันชาวบ้านเหรอ ทางไหนวะ
ก็ทางตรงไปดิ
ลงไป
อืมก็ตรงไปตรงประตูอ่ะเห็นไหม
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่ โอ้ผมไม่ค่อยรู้อะมันต้องทำอะไรวะ
กระโดดกระโดดกระโดดข้ามสูงกันนะเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เมื่อกี้กว่าจะได้นะครับท่านท่านผู้ชมครับมัน
โอ้ยเกือบตกแล้ว
โฆษณาหลายครั้งมากเลย
เฮ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ยคุณก๊อต ตกลงไปมีสิทธิ์ตายนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ มันไม่มีอะไรนี่
เออเราต้องกระโดดข้าม กดวิ่ง มาคุณทศ โอเคโอเคไปเลย
แล้วก็ไง
ต้องขุดต้องขุด ไปเอากล่องกล่อง กล่องกล่อง
ถอยไปถอยไปเดี๋ยวผมตีแสง ตีตายแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลย ต้องขุดนี้แล้ว ก็ขุดขุดเออ เปิดเลย นี่เป็นออบบี้
เป็นออฟฟี่เหรอ
ใช่ มามา เฮ้ยอย่าขี้โกง เดินก็
ไปเลยนะทางนี้ใช่ไหม
ใช่ขึ้นไปเลย ขึ้นไป
ให้เดินใช่ไหม
กระโดดกระโดดออบบี้ออบบี้ โอเค
เดี๋ยวผมไปได้แล้ว เฮ้ยคุณแสงต้องรอดต้องรอดคุณแสงเป็นกรรมการเลย
รอผมด้วย
สร้างมายังไงฮะเล่นไม่เป็น เร็วๆหน่อยดิกรรมการก็เหมือนกันนะ โอ้ยก็เอาจากทางนั้นก็ได้นะเร็วๆ โอ้ยแสง เร็วดิ โอ้ยก็เดินให้มันใกล้ๆหน่อยดิผมเริ่มโมโห มา ให้มันไวๆหน่อย
ไปไปไป อุ้ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค
โอ้ยโอ้ย ลงมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปด่านอื่นกันต่อเลย
เราด้วยเราด้วย
เฮ้ย
ค่ะ
อะไรนะ
กระโดดกระโดดกระโดดเอาตกวะ
ผมผมผมขึ้นมาบันไดแล้วครับคุณแสง
ขึ้นไปเลยลงไปแต่ว่าก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ
อะไรเนี่ย อาจจะต่อทางให้เลย อ่ะ ตอนนี้คือ
จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ทำไมด่าน monster มันไม่มี monster วะ
ไหน monster
ด่านที่เป็นห้องที่ต้องสร้างไว้ แต่ด่านนี้นี่แหละ monster หาย โดนแดดแผดเผาไปแต่ว่าพวกก็สร้างหลังคาป้องกันอยู่